สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณถนนคนเดินชุมชนริมคลองวัดพระงามนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 4 โมงเป็นต้นไป จนถึง 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมร้านยำที่น่าสนใจร้านหนึ่ง นี่ก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้า พวกผ้าขนหนูของใช้เนาะเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคิวไปอีกร้านหนึ่งร้านนี้ขายปูดองไข่เยิ้ม โอ้ร้านนี้ก็น่าสนใจครับ โทษนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านยำนางร้ายนะครับ
ไม่เอาอยู่ด้วย
พิกัดก็
สั่งได้นะคะ
เขาเรียก ถนนคนเดินวัดพระงามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อครีมเนาะดีม
ดีมค่ะ
ชื่อดีมนะครับ ที่นี่ก็จะขาย ยำหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น ยำหอยนางรม ยำไข่แมงดา ยำหอยแครง กุ้ง แล้วก็หมูยอนะครับ ปูที่นี่จะเป็นปูฟีสแต่เป็นปูที่ เอามาใหม่ๆเลยเนาะ อย่างนี้ขายยังไงครับ
อันนี้35 3ตัว100ค่ะ แล้วก็อันนี้ตัวละ50 2ตัว100ค่ะ
นี่นะครับเราดูขนาดไซส์นะครับ แล้วก็ที่นี่จะมีน้ำยำจำหน่ายด้วย น้ำยำขนาดบรรจุอันนี้คือ
ขวดละ 35 บาทค่ะ
ขวด 35 บาทนี้กี่มิลลิลิตรครับ
อ่า น่าจะ150ป่ะค่ะ
อยู่ไหม
อยู่ไหม <laughs>
น่าจะเยอะกว่าไหม
น่าจะ200 220 ml อะค่ะ
โอเค ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ ที่ร้านจะขายที่ถนนคนเดินนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นวันธรรมดาจะขายที่ถนนเทสาใช่ไหม
ซอย 2เทศาค่ะ เอาอะไรดีคะ
แยกน้ำยำป่ะ แยก
ได้ได้แยกได้ค่ะ
เพราะว่าก็จะไปอยู่บ้านไกล
ได้ได้ค่ะ
อยู่จังหวัดกาญนู่นนะ
โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวแยกให้ค่ะ
ปนหอยแครงให้นิดนึงเท่าไหร่เท่าไหร่คะคิดมาเลย
สาม ได้สองอย่าง120สามอย่าง150สามอย่างเนาะ
เอา200ก็ได้พี่
ได้ได้ได้
หนูเอาสดเหรอ
ค่ะสดเอามันยาก
อ๋ออ๋อโอเคแม่รู้เรื่อง เอารสจัดแต่ไม่ต้องเผ็ดมากอะน้ำยำอะ
เป็นพร้อมเพย์ใช่ไหมพี่
อะไรอ่ะ
เอาจับกัน
ไหนมันทราบมันทราบถ่ายทิ้งนะ ถ่ายทิ้งนะลูก
จ้า ชื่อวิราชนาบุญยงนะคะ
ชนา
จ้า ได้ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ไป
จ้า ยำปูมาไหมคะยำฟรีสั่งได้เลยนะคะ ยำได้แยกได้จ้า เอาเลยดีคะคุณพี่เข้ามาดูก่อนได้นะคะ
อร่อยอร่อย
สดได้สุกได้ค่ะ
ร้านในการซื้อให้มันร้านนั่นแหละที่จะซื้อร้านขาเข้าของแม่
ข้าวผัดปูเหรอ
ใช่มันจะเอากะเพรา
ขอบคุณค่ะ เลือกได้เลยนะคะปูกุ้งหอยหมูยอไข่แดงเลือกได้เลยค่ะหอยแครงหอยนางรมสั่งได้นะคะ อยากกินอะไรปนอะไรเลือกได้เลยนะคะ หมูยอกุ้งไข่แดงหอยแครงหอยนางรมปูม้าปนได้หมดเลยนะคะ หมูยอไข่แดงเนาะข้าวโพดเนาะจ้า เปิดเตาเลยป่ะ มาเลยค่ะ
นี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้100ค่ะหมูยอไข่แดงข้าวโพดค่ะ ทางร้านเราจะเป็นหมูยออุบลนะคะไม่มีแป้งมีแต่หมูล้วนจ้ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ยำไหมคะยำฟรีสั่งได้จ้า 100ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เป็นสองไข่ได้ไหมคะ จะมีตัวไข่แดงกับไข่แมงดา ไอตัวริวกิวตัวเนี้ยพี่เอาเป็นอะไร เป็นแทนดีคะ สองไข่นะยำเลยนะคะ
ยำสามไข่นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามไข่200ค่ะ สองไข่ 150ค่ะ
200 บาท
ค่ะฝากร้านยำนางร้ายที่นครปฐมด้วยนะคะเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ วันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันพฤหัสอยู่ที่ซอย 2ถนนเทศาค่ะ